สวัสดีครับในช่วงนี้มาติดตามข่าวกีฬารอบวันกับผมอาร์มพงศธรลอตระกูลนะครับขอบคุณคุณปริยานันท์ด้วยครับสำหรับการอัปเดตข่าวสารวงการบันเทิงนะครับในช่วงนี้ก็มาติดตามข่าวกีฬากันต่อเริ่มต้นกันที่ความเคลื่อนไหวของไอ้เสือบุกครับมรังสิต เอฟ ซี ที่จะเปิดบ้านรับการเยือนของสโมสร บี ซี ซี เทโรในศึกฟุตบอลดิวิชั่นสองโซนกรุงเทพและปริมณฑลครับ สำหรับทางด้านของสโมสรไอ้เสือบุกครับมรังสิต เอฟ ซี ทีมอันดับหกมีความพร้อมอย่างสมบูรณ์นะครับในการเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของสโมสร บี ซี ซี เทโรทีมอันดับหนึ่งของตารางในตอนนี้นะครับซึ่งทั้งสองทีมหวังจะเก็บสามแต้มให้ได้นะครับเพื่อที่จะหวังพื้นที่ในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกต่อไปทางด้านของโค้ชตีครับนิพนธ์เบี้ยวทุ่งน้อยครับทางด้านของหัวหน้าผู้ฝึกสอนสโมสรมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับก็เปิดเผยว่าสภาพความพร้อมของทีมตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยผู้เล่นตัวหลักนะครับเจ็บสองคนแล้วก็มีไปเกณฑ์ทหารหนึ่งคนนะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยจะเน้นแล้วก็วางแผนอย่างเต็มที่ถึงเกมนี้จะเล่นในบ้านเจอทีมจ่าฝูงและทีมที่แข็งแกร่งนะครับก็จะสู้อย่างเต็มที่อย่างไรก็ตามนะครับแผนเกมรุ่งนี้จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับสองตำแหน่งจากนัดที่ไปเตะกับทีมปลวกแดงระยองที่ผ่านมานะครับสภาพทีมสมบูรณ์ โดยที่ทีมใหญ่อย่าง บี ซี ซี เทโรนะครับมีโอกาสถึงร้องไห้แน่ๆนะครับฝากถึงแฟนคลับสโมสร RSU FC ขอให้ไปร่วมเชียร์แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับเหล่าบรรดานักเตะของทีมด้วยนะครับ
อ๋อพรุ่งนี้เราเจอกับที บีซี เทโรเนี่ยเนื่องจากว่าเขาเป็นทีมใหญ่แล้วทีมค่อนข้างลงทุนสูงผู้เล่นความสามารถก็โอเคนะครับมันเป็นทีมพูดง่ายๆว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งและเป็นทีมอันดับหนึ่งของตารางอยู่ เอ่อความพร้อมของเราทีมตอนเราตอนนี้ก็พูดถึงก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่มีผู้เล่นตัวหลักๆเจ็บไปสองคนแล้วแล้วก็มีบางส่วนที่ไปทหารไปคัดเลือกทหารก็ต้องปรับเปลี่ยนแท็กติกที่จะเล่นในวันพรุ่งนี้แต่คิดว่าพรุ่งนี้เราแลกเต็มที่อยู่แล้วเราสู้เต็มที่อยู่แล้วฮะครับอ๋อพรุ่งนี้เล่นในบ้านนะโดยศักยภาพถ้าเล่นในบ้านเราจะเปิดสู้นะครับแต่พรุ่งนี้เนื่องจากว่าเราเจอทีมที่ความสามารถค่อนข้างสูง ฉะนั้นพรุ่งนี้เราจะเล่นรัดกลุ่มรัดกลุ่มในการเกมรับแล้วหาจังหวะโต้ซึ่งเราน่าจะทำได้ดีกว่ากับเปิดเกมรุกถ้าเปิดเกมรุกเนี่ยด้วยความ ความพร้อมของเรากับผู้เล่นที่บาดเจ็บไปเนี่ย ความมันยังไม่ลงรอเอ่อไม่ไม่ไม่เข้ากันเท่าไหร่ฉะนั้นใช้มาตรฐานในการรัดกุมในเกมรับรับโต้น่าจะดีกว่านะนะครับอยากมาเชิญชวนให้กำลังใจน้องๆนะครับเพื่อ ซึ่งหลายคนมีอนาคตนะครับแล้วก็มีหลายคนที่มีติดทีมชาติ สิบเก้า ปีด้วยนะครับมาให้กำลังใจผมคิดว่า น้องๆจะช่วยแล้วทำให้ มหาลัยเรานะครับมีชื่อเสียงมากขึ้นอยากให้มาช่วยช่วยกันนะครับในเราโดยเฉพาะละแวกของเมืองชุมชนเมืองเอกด้วยครับนะครับ
สำหรับผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับของไอเสือบุกครับมรังสิต เอฟ ซี ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูนะครับเป็นกฤษวลาภูลโภคพลนะครับแผงหลังครับมีพัฒนาธีระวัฒนประสิทธิ์นะครับอัธพลอุทการรัฐวุฒินิวรนุสิทธิ์นะครับแล้วก็อาเมดครับส่วนกองกลางเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยพรปัญญาชุมมาลาครับมูจี้ปิยพลแววศรีครับอาทิตย์สายสล่างนะครับแล้วก็กองหน้าเนี่ยจะเป็นทางด้านของวรายุทธก่อมนาคจับคู่กับมานพคลายแก้วนะครับ โดยจะเริ่มมีการแข่งขันในวันเสาร์ที่ ห้า เมษายนนี้นะครับช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาที่สนามมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับเป็นการเปิดบ้านรับการเยือนของสโมสร บี ซี ซี เทโรครับในการแข่งขันฟุตบอลดิวิชั่นสองโซนกรุงเทพและปริมณฑลนะครับแฟนๆก็อย่าลืมไปติดตามชมเกม